เร็วเร็วเร็ว โอ้ ผู้รุ่นผู้รุ่นผู้รุ่น ฤดูการทำนาปังมาแล้ว หาเก็บปูที่ได้ปูบ่หาตัวบ่เนี่ย สองกระสอบยังกระสอบเป้าแล้ว ที่ได้ตะบังหอยนี่บ่ไปต้มน่ะ มาเด้อได้ปูสามกระสอบแล้ว <laughs> กระสอบที่สี่กำลังสิขึ้น เบิ่งผู้นักล่าผู้ยืนค้ำแอวก็จอกแก๊กๆอยู่ผู้ <laughs> เต่าน้อยเต่าน้อย เต่า เอาไปปล่อย นึกว่านึกว่าอีปู <laughs> เออ ปีเมื่อกี้นี่ข่อยก็ได้ตัวบักใหญ่ได้ข่อยก็เอาไปปล่อยคือกัน
พี่นะไม่โดดตัวชอบพี่นะ
ปล่อยลงสระปล่อยลงห้วย ปล่อยลงห้วย เอาไปลงห้วยเด้อ รถไถสิเหยียบคอ เออ นะ ตัวน้อยๆปล่อยแล้วก็มีโชคมีลาภเด้อมีโชคมีไซเด้อไปดีมาดีเด้อ ไปดีมาดีเด้อไอ้เต่าน้อย เต่าน้อยเต่าน้อย ไปแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อย